มหากาพย์เรือยักษ์ติดคลองที่ทำให้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก แต่สุดท้ายแล้วตัวช่วยพระเอกสำคัญที่แก้ไขปัญหานี้ได้ กลับกลายเป็นดวงจันทร์และวิทยาศาสตร์ เรื่องราวมันจะดูยากดูเยอะแค่ไหนวันนี้เราจะมาสรุปให้ง่ายแล้วนะครับ สวัสดีครับผมพลครับ และนี่คือ SaySci ครับ วันนี้เราอยู่กับเรื่องของเรือยักษ์ Ever Given ครับ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ของโลกเราเลยนะฮะ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ว่าเรือยักษ์ตรงนี้เนี่ยมันดันไปติดคลองนะฮะ ไม่ใช่คลองเตย ไม่ใช่คลองตัน แต่คือคลองสุเอซเลยครับ ซึ่งเป็นคลองสำคัญในเรื่องของการขนส่งและเศรษฐกิจของโลกเลยทีเดียวครับ คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เรือเนี่ยมันยาวมากๆ ยาวถึง 400 เมตรนะฮะ พอติดแล้วเนี่ยมันก็ขวางทางในการที่จะเดินทางทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยแหละครับ อย่างที่บอกครับเรือ Ever Given โดยบริษัท Evergreen ถึงแม้ว่ามันจะเขียนข้างๆว่า Evergreen ตัวใหญ่ๆเนี่ยแต่ชื่อเรือจริงๆ ชื่อว่า Ever Given นะครับผมอย่างที่เห็นรูปตรงนี้เลยครับ เรือมันขวางคลองอยู่นะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยซูเปอร์ฮีโร่ที่มาช่วยเรื่องนี้ครับ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนแต่เป็นซูเปอร์มูนแหละครับผม คิดได้ไงวะเนี่ย ฟังแล้วมันอาจจะดูเหมือนกับแบบ เฮ้ย ดวงจันทร์มันเข้ามาเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไร หรือเป็นเซเลอร์มูนอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เล่นอะไรของกูวะเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะรู้กันว่าดวงจันทร์ช่วยได้ยังไง YouTube บอกว่าคนติดตามช่องผมเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เรามาสรุปให้ง่ายแล้วนะแบบนี้กดเลยละครับ สิ่งที่ดวงจันทร์ทำให้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่ามันเป็นเซเลอร์มูนมาขยับเรืออะไรไม่ใช่นะฮะ แต่มันคือเรื่องของน้ำขึ้นและน้ำลง ซึ่งมันเป็นผลกระทบโดยตรงมาจากดวงจันทร์เลยครับ ก่อนอื่นครับน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันเกิดจากดวงจันทร์เพราะว่าดวงจันทร์เองก็มีแรงโน้มถ่วง ฝั่งที่อยู่ใกล้ดวงจันทร์จะถูกแรงโน้มถ่วงของมันเนี่ยดึงไปครับ ของเหลวมันก็เลยขึ้นมา แต่ฝั่งที่มันไม่ได้ถูกแรงโน้มถ่วงตรงนี้เนี่ยน้ำก็จะลดลงไปนั่นเองเลยครับ นี่คือน้ำขึ้นน้ำลงแบบง่ายๆนะและสิ่งที่ทำให้เรือ Ever Given เนี่ยมันหลุดออกมาได้ นั่นก็คือน้ำขึ้นแต่มันเป็นน้ำขึ้นที่สูงมากๆ เพราะอะไรครับ นอกจากพระเอกที่เป็นดวงจันทร์แล้วยังมีพระรองที่ช่วยอยู่ นั่นก็คือดวงอาทิตย์แหละครับการจัดเรียงตัวกันของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกเนี่ยจะส่งผลทำให้น้ำขึ้นและลงเป็นปริมาณที่มากกว่าเดิมนั่นเองแหละครับ และเหตุการณ์ตรงนี้ครับมันเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยและช่วยครับผมทำให้เรือเนี่ยมันสามารถลอยได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเลยครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ดวงจันทร์ในช่วงนี้นั่นก็คือช่วงที่เขากำลังแก้ไขได้นะฮะ มันใกล้กับโลกมากๆ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับทำให้เกิดน้ำขึ้นในคลองสุเอซครับ ซึ่งน้ำขึ้นในคลองสุเอซจะสูงขึ้นมาทั้งหมด 46 เซนติเมตรเลยแหละครับ และนั่นเองก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เรือ Ever Given หลุดออกมาจากการติดกลางคลองตรงนั้นแหละครับ เห็นไหมล่ะครับว่าปัญหาที่ดูใหญ่มากๆเลยของโลกครับ แต่กลับถูกช่วยได้ด้วยปรากฏการณ์ธรรมชาติและเรื่องของวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของวิทยาศาสตร์มันสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างบนโลกนี้เลย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มากๆ แบบเรือ Ever Given นะครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ เรื่องของวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะเรามาสรุปให้ง่ายแล้วนะครับ แบบนี้นี่แหละครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลุ่มๆข้างล่างนี้เลยครับ และดู 2 คลิปนี้ครับ ข้างบนคือคลิปรายการของเราทั้งหมดเป็น playlist เลย และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ